ครอบครัวรับศพ ดาบโก้ และเมียท้อง หก เดือนที่ถูกยิงถล่มดับ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครอบครัวของ ดาบโก้ หรือนายดาบตำรวจสกล ผู้เสียชีวิตจากการยิงที่ทำให้เสียชีวิต พร้อมกับเมียท้องนางจันสออายุ ยี่สิบห้า ปีที่ถูกยิงตาย โดยคนร้ายใช้อาวุธปืนกระหน่ำ ซึ่งถูกนำศพไปจอดทิ้งข้างบ่อน้ำในหมู่สองตกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าครอบครัวและเพื่อนญาตินำศพของ ดาบโก้ มาถึงวัดโพสีในบรรยากาศความเศร้าเป็นอย่างมาก เมื่อภรรยาและเพื่อนของ ดาบโก้ ยังเป็นภาพที่เศร้าโศกเมื่อเห็นศพลูกชายที่มีชุดตำรวจและรองเท้า เตรียมไว้เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา ความคืบหน้าของคดีนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วเมื่อคนร้ายที่ยิง ดาบโก้ และเมียท้องตัดสินใจมอบตัวให้ตำรวจตามที่ได้เสนอข่าวไป ด้วยความเศร้าในใจครอบครัวของ ดาบโก้ ยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ใดๆ ในขณะที่เข้าใจว่าการสูญเสียลูกชายเป็นเรื่องที่ยากที่จะรับมือได้ โดยดีต้องการเวลาในการประมาณความสูญเสียที่ไม่มีวันกลับมาให้ได้ชื่นชม และโศกเศร้าถึงคริสต์หรือพุทธวันเหตุการณ์นี้